เห็ดกอแดงไงจ้าจุ่มแดกของเฮาเนาะ
มาลุ้นกันเด้อพี่น้องสิมีหลายบันไดพี่น้องมื้อนี้
เห็ดถึงชาติจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะวันนี้สาวจันแรมก็บ่าวต้นตะลุยกับพาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าละจ้ะ วันนี้ก็มาครับพี่หนุ่มกับแม่น้องขวัญคือเก่าละจ้า
ครับ
หนุ่มอีสานบ้านเฮาจ้า
ครับ มื้อนี้ก็ไปลุ้นน้ำกันพี่น้อง
รู้สึกว่า เห็ดเผิ่งสิออกจ้ะ
เฮ็ดเพิ่ง ครับ
เขาจะเล่มก็ยืนฟังแล้วจ้ะหมู่นึง
ก่อน สิทักทายกันกับพ่อมาสองดอกกับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนเด้อพี่น้อง สวยๆบ่แม่นสาวจะแลมนะครับเวลาเวลา
นะสีส้ม
สวยแล้ว
สีส้มกับบาโหลดนะเอินสัน
เอาจังไดก็ไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้องมื้อนี้
มื้อนี้ก็อยู่ที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาคือเก่าแล้วจ้ะ
ครับ สาวจะแลมก็คือเก่าแล้วพี่น้องนั่งเฝ้าอีกแล้ว
นั่งเฝ้าแล้วเนาะ
เห็ดเผิ่งสัตว์สี่ดอกพี่น้องเอ้า นี่เนาะ เป็นหมู่เป็นหมู่
โอ้
ตะวันก็เห็นเทละดอกพี่น้องเห็ดเผิ่ง
จ้ะ
มื้อ
เมื่อวานนี้เห็นเทียละดอกเนาะเห็ดเพิงเขาก็เห็ดเพิงซานนี่ก็เห็นเทียละดอกจ้ะมื้อนี้สงสัยสิเป็นหมู่
มื้อนี้ก็ขึ้น ขึ้นสวยเติบพี่น้องขึ้นสิบโมง
สิบโมงกว่า
ครับโมง ขึ้นบักย่างสวยเลยพี่น้อง มื้อนี้พกน้ำมาสองขวดพี่น้องเอ้ยตะวันนี่พกมาขวดเดียว บ่พอกินพี่น้องฮ้อนหลาย
<laughs> เออนี่เดี๋ยวบ้าวต้น
อ้าวน่ะ
เน่
เออนี่นี่นี่นั่น
อุ้ยบักหลายเออ
กำลังเป็นสีด้วยพี่น้อง
นี่กำลังเป็นจีน้อยๆอุ้ยตรงนี้น่ะ
เอา
อู้ซ้ำนิ้วก้อยนี่ล่ะพี่น้องนี่โอ้ยเบิ่งในบ้าวต้นป้า
เอาเอา
ดบ้าวต้นเหยียบ
อืม
เออเอาโลดมันได้เหยียบเนาะเนาะพี่น้องเนาะ
จีน้อยครับพี่น้อง
เอาเอาอันนั้นปลูกไว้คือเก่าเด้อบ้าวต้น
เพิ่นบ่ย่านแรงเลยพี่น้องบ่มีน้ำเพิ่นก็ใหญ่เด้เฮ็ดอันนี้
นี่ไง เออพุ่นน่ะ
กำลังเป็นจีน้อยๆตัวพี่น้องนะ
พี่น้องสาวจะเลี้ยมแกงอะเด้เมื่อวานนี่ หวานจ้วยจ้ะ แซ่บ
แกงหวานเด้อพี่น้องขาเหนียวเหนียว
เนี่ยต่อตัวเบิ่งเนี่ยปลูกไว้มันสิใหญ่บ่พี่น้อง
ลองปลูกไว้เบิ่งเนาะพี่น้องมื้ออื่นจัง
มื้ออื่นจะมาเบิ่ง
มาซ้อมเบิ่งพี่น้อง
มาเบิ่งนำกันเด้อว่ามันสิใหญ่บ่นะจ๊ะเนาะ
ไปพี่น้องมื้อนี้มาชมบรรยากาศไปนำกันสวยๆ ไปรุ่นพ่อมาสิได้หลายบ่หลายพี่น้องเอ้ย
อืม เน่าหรือเปล่าตุ่นเนี่ยแมงกินบ่
นั่งกินพี่น้อง
เห็ดเพิงเขาเด้อจ้ะ เนี่ย อืมบ่ได้หยังจักจาน ดอกแตกไปแล้วจ้า ดอกแตกดอกแตกแต่ว่ายังอ่อนๆอยู่เด้อ
อืม พี่น้องอีกหนึ่งดอกพี่น้อง
สองเลย
สอง
คุณบ้าต้น
โอ้ ผมเราว่ามันติด วายไปแล้วนี่เหลืออยู่พี่น้องดินแห้งแห้งแห้งแท้พี่น้องมัน
แห้งแท้เนาะดินเนาะ
อืม ถ้ามันเศร้าว่า
คือจะฝนสิตกแล้วมาซ้อมนี่
ครับวันฝนสิตกโอ้ยลมวือวือ นี่ตีดี เนี่ย
ปูนอยู่ในกล่อง
หลานเก็บพี่น้อง
ปลาแตก ใช่ว่า
มันแย่งเอาน้ำสาวจนแล้วเมื่อวานนี่ โอ้ยบ่ไหวเลยผุนไปแล้ว
ไปละ ไปละอยู่
ทีมงานเสียสีเขียวพี่น้อง
สายเขียวครับ มือเดียวกันเนาะกับน้องเก็บมาหา มือนี้มาสายเขียวจ้ะพี่น้อง แตกจนจนปลาแตกเลยมือนี้
ตัวเห็ดผันมิดมิดพี่น้อง ว่าแตกเห็ดมิด คนต้องการฝนยังครับ
ว่าก็เบิ่งดอกเพิ่นน่ะล่ะ เพิ่นถาฝนนี่แหละ
ครับขาฝนอยู่ฝนก็บ่ตกจ้าแกแต่มันเศร้าก็ล้มตึงๆอยู่
โอ้ละเสียวเบิ่นมาเสากรีดยางวันฝนสิตกห้ามกัน
อีกหนึ่งดอกพี่น้อง ดอกแตกๆห่างๆสองพี่น้องสอง
นี่ <laughs>
แต่ดอกนี้น้อย
อ๋อเพิ่นบ่ได้น้ำมันก็เลยดอกหน่อยนี่เนาะ
อืม พี่น้องเบิ่งไกลๆยังสิเห็นเด้อพี่น้อง <laughs> ดอกน้อย
ปวกเจาะขาเพิ่น
อืม ไปพี่น้องไปลุ้นน้ำกันเรื่อยๆพี่น้องสิได้หลายปานใดบู้มื้อนี้ก็ได้
ยังเขาสิเล่นเหยียบเฮ็ดนี่น่ะ
พี่น้องนะ
อืม
มองว่าดอกแตกงามเลยพี่น้องว่าที่นี่
มันอยู่ในไต้ใบไม้ไง
แตกเล็กน้อย <laughs> พี่น้อง ยอดรวมมือ โอ้ยยังสีพ่อเครื่องดอยเลยพี่น้อง ดอกนี้ดอกดอกนี้ว่าแม่น โอ้ยแตก เข้าเจ้าเก็บแล้วมีแต่ห้อยเข้าเจ้าเก็บพี่น้องนี่ ผู้ใดบู้มาก่อน อ๋อ
เนาะ
อืมโอ้บักไงพุ่นนะ
โอ้ยพี่น้องเมื่อยครับวันนี้ ดอกนี้จ้าโอ้ดอกนี้มาแตกอะแตกแน่แท้
เบิ่งแน่เบิ่งแน่ โอ้ยได้เก็บเท่าละดอกเด้อพี่น้องช่วงนี้เอาได้นั่น
โอ้นี่ เลือดเอาเกือบไม่เอาตา
<laughs> เก็บเอากระตาตั้งเด้อพี่น้อง
ก็เชิญกับสีขาวเลยเนาะ
อย่างนอนแม่นนั่นละดอกหนึ่ง
ใส่
นี่นี่นี่ นั่นเห็นไหม
นี่ป่ะ
นี่ ไปแล้วเจอ นาน
อืม
ดอกบัวใหญ่เป็นไร โอ้ขาเป็นยาว
<laughs>
เห็นไหม
อืม เขาคือนอน
เฮ็ดผึ่งซาดพี่น้อง
นี่ถึงสาดอยากนอน
<laughs> ขาเบี้ยวอะไรเงี้ยเลยอยู่เนาะ
หน่อยตื่น
จะแล่มยางมาตะลุพี่น้องเอ้ย ตัวตะลุยมาพออยู่ทั้งโน้นอยู่พี่น้อง เฮ็ดทีละดอกสองดอกพี่น้อง เก็บเล็กผสมหน่อยไปพี่น้องเอ้ย พี่น้อง
โอ้
ปลาก็เริ่มแห้งแล้วฝนบ่ตก
แต่ว่าจะซึมเลย
อืม
ตกมือเลย
ฝนแล้วพี่น้องเอ้ยไปทีนี้ จังสิ มีงวดใหม่ งวดนี้ก็อีกอีกบ่โดนผมว่าเนาะ
แต่มือนี่ก็
อืมแต่มื้อนี้ก็สิเป็นไว้ๆแล้วพี่น้อง สิเบิดสุดแล้ว สิรอฝนที่ได้บุญเนาะเฮ็ดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ สาวแหลมยืนรอเลย พอจูมนึงพี่น้อง
จูมจ้า โอ้ยไม่
หายากปลาโทพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ พี่น้องเอ้ยดอกเห็ด
ดอกเห็ดเนี่ย
ดอกเห็ดเจ็ดละดอกพี่น้อง
อันนี้พี่น้องมันบ่ได้อันนี้เนาะมันบ่ได้เฒ่าเด้
ครับบ่ได้เท่าบ่มีน้ำฝน
แห้งไปเลยเพิ่นนี่แมว
มีแต่ดอกแห้งๆ ว่าสิพาพี่น้องมาหาเบิ่งเห็ดผึ่งนี่พี่น้องเอ้าน่ะ
โอ้นี่บ่ต้น
เห็ดผึ่งก็ คือจังคนสิมานี่ล่ะพี่น้อง บ่เห็นเลย เห็นแต่แรกๆ เห็นแต่ขึ้นดอยใหม่ๆพี่น้องย่านกลับไปหาทางเก่าอยู่พี่น้อง นี่ครับดอกนึงย่านกลับไปหาพุทธมองทางเขาขึ้นมาเอ้า ท่านชายแนม
เคย
ท่านเห็นเนาะ
นี่
อีกอีกกันนึง
อันนี้
โอ้ว่ะเห็นเนาะ อืม
ยังหมุนขี้ดินขึ้นได้เลยพี่น้องความสามารถพิเศษ
เพิ่นก็อยากเกิดคือกันเห็นว่า
เอ้ากกใหม่
เพิ่นก็อยากให้เฮาได้คือกัน
<laughs>
อยากให้พี่น้องเห็นน้ำพี่น้อง เพิ่นว่า พี่น้อง เริ่มสีงามเลยพี่น้อง แตกลายงา นี่พี่น้องอีกดอกหนึ่ง <laughs> โอ
ใบไม้โปกเพิ่น
้ อยู่ใกล้ๆกันนึงเนี่ยพี่น้อง
นี่ดอกนึงอยู่นี่ เริ่มฟอแล้วจ้ะพี่น้อง
ครับเริ่มแล้วฝนบ่มีก็เริ่มฟอไปตามกาลเวลา
ดอก
<laughs> พี่น้องเอ้ย
เป็นซ้ำพี่น้อง
พี่น้อง เอาเด็กน้อยไปส่งบ้านนะพี่น้องหมู่ขึ้นมาน้ำกัน
เอาไป เอามันไปผวดเลยจ้ะพี่น้อง
<laughs>
อุ้ยว่าเป็นอันนี้เจ้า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 อยู่
เดี๋ยวเลย พาลงไปส่งรถพี่น้องว่าหัน กลับบ้านแล้ว
เล็กหน่อยเนาะ ถ้ากันมาย่างอยู่ซื่อๆตรงเนี้ย
อืม แต่ที่นี่ก็เริ่มได้แล้วพี่น้องนี่ เริ่มมาแล้ว
โอ้แจ้งปั่นใบใหม่โกนี่ อีกดอกหนึ่งจ้า
น้องอีกดอกนึง โอ้จะจูมอยู่ได้แล้วเนาะ
จุ่ม
อ่าแบบนี้ ไปเอื้นไอ้นุ่มก็แม่นควรว่าพี่น้องอู้นเพิ่นย่างเข้าไปข้างในเพิ่น จะลุยกับสาวดินแลมอยู่ข้างนอกอยู่พี่น้อง ไปไปหาไปเอื้นเพิ่นก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิหลงกันเนาะ
อึ๊บ
อืมขาใหญ่ๆพี่น้อง
บ่ต้องปาดเลยจ้ะ หักเอง
มีดอกเดียวพี่น้องโอ้แตกหักแตกแน่เลย
พี่น้องหมูบักใหญ่จ้าย่างมาจนโอ้ยพูนนะพี่น้อง
โอ้ ไอ้นุ่มเอิ้นพี่น้องไอ้นุ่ม
ไก่กันเนาะ
มันอยู่ไกลกันพี่น้อง ขึ้นมาพี่ เอิ้นไอ้นุ่มมาเอาเห็ดซอยกันพี่น้องหมู่ใหญ่แบ่งกันพี่น้องมื้อนี้มันบ่หลายเนาะ แบ่งกันครับอืมแบ่งกันพอได้ไปแข็งใหญ่ๆครับ
บ่หลายจ้ะ ก็ได้เอาไปแกงนะพี่น้องเนาะ
ไปเบิ่ง ใหญ่ๆครับอีกเด้อพี่น้อง โอเค โอ้หมู่นี่พุ่นน่ะเบิ่ง โอ้โห งาม
อืมสามดอกเหมือนกัน
ตามดอกจูมสวยๆเลยพี่น้อง
ขายังสดๆอยู่ดิ
พี่น้องเอองามเลยพี่น้อง เป็นมือเดียวพี่น้อง
โอ้ยงามโอ้นี่นี่บ้าต้นบ้าต้น
งามงาม เชียร์ไปเชียร์มาเห็นพี่น้อง ขาแมงหน่อยนึงโอ้หลายเติม
เป็นหูโจโบอยู่
งามอยู่พี่น้อง พอได้อยู่ พอได้เอาปีหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ
อืม
ครับไอ้หนุ่มมาหอดกันแล้วพี่น้อง ยางบอกไก่พี่น้อง
ตัวสีได้แต่ละดอก <laughs> แต่ว่าอันนี้มูใหญ่เนาะ
อืมตัวที่เห็น อืมเป็นมูเลยพี่น้อง มันเคียงเห็นพี่น้อง
นี่แล้ว
ย่านได้เคียอยู่พี่น้องมือนี่
ครับผม
อืม
บาส่วน ล่าง เอาเห็ดด้วยกันพี่น้อง
มาเอาน้ำกันครับเห็ด
เป็นเห็ดกอเด้อครับมันเกิดอยู่ต้นกอหม่องเก่าแล้วพี่น้องเมื่อวานยังยังเห็นเนี่ย
ครับ
มันมีหลายดอกที่พี่น้อง
สองจุ่มเนาะ
อืม นี่เป็นงาม พี่น้อง อ้าว
มีสองดอก
สองดอกว่ามีดอกเดียวเลยพี่น้อง สีแต่นี่ดีอยู่พี่น้อง แต่ว่าออกเป็นเหี่ยวเหี่ยว น้ำเป็นขาดหลายจะขาดขาดโดนแล้วพี่น้อง
โมเมนต์สามสี่หมื่นแล้วเนาะ
อืมบู้หลายมือแล้ว
หลายหมื่น
อืม ทินมะพร้าวหนึ่งนี่พี่น้องเอ้ยวันนี้เครื่องตาพี่น้อง หายากเกิดจังน้อยพี่น้องมือนี้ บานพี่น้อง มือนี้พ่อบานอยู่พี่น้องบานบ่ใหญ่เนาะมันก็ได้บ่ขึ้นกับตาพี่น้อง
บ้านน้อยๆ
อันนี้บานงามอยู่เด้พี่น้องนี่
เห็นไหม
เห็นแตกๆจังซี่ ท่านได้แก่เด้พี่น้อง
โอ้เบิ่งขามันเนี่ย
เขาเจ้าเจาะ
เขาเจ้าจ๋อจังได๋ปวกเจาะ
นี่พี่น้องตัวเจาะ
<laughs>
บวกพี่น้อง บวกกินเห็ด
เขาเจ้าปวก
อืม
อืม
พี่น้อง
มีสองดอก อืม
นี่ว่า เห็นพุละดอกกับสาวจันแรมพี่น้อง สาวจันแรมเห็นดอกนี่พี่น้อง ผมไปเห็นอีกดอกนึง
เครื่องตา
นี่นะเครื่องตาเลยพี่น้องเอ้ย ใกล้สิสรุปแล้วล่ะ <laughs> อ่ะพี่น้องว่าที่นี่พ่อ หมองเก่าที่เคยพ่อ
ป๊า ดดีโท
จูมหนึ่งพี่น้อง
พี่น้อง ขาบุกง่าย
เก็บซ่านนี่แล้วแล้วก็สิ พากันลงเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
เมื่อสิบ่ายโมงแล้วจ้ะ
อืม
มาสวยเนาะ
เริ่มหิวข้าวเที่ยงแล้วพี่น้อง
อันหิวเขาเที่ยงจะได้สิบ่ายโมงแล้วเนาะ
อืม
มาพี่ เห็นแม่น้องเกาะมัน
อืม วุ่นไอ้หนุ่มพยางลงไปพุ่น ลงยากเอ้ยพี่น้องทาง ใบบักบก ใบ ใบมะมื่น
มือผมคือ
<laughs> ต้นเหนือคือต้นมะมื่นต้นบักบกเด้พี่น้อง สองจุ่ม
โอ้ทะลุลง
ก่อนสิลง ก่อนสิสุดดอยแล้วพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องครับเอ้ย พากันมานั่งเศร้าเมื่อย
ยุ่ง
ลงจากป่าเห็ดวังหันพี่น้อง
ยายบ่เอาอันนั้นมามันก็เลยยุ่ง
โอ้ยยังหล่าเลยพี่น้องวันนี้ขึ้น
อืม
แม่นอยู่บ่แม่นพุ่นน่ะเนี่ยนี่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 
ดอยสวย สี่หาโมงผมครับมัน
ครับ
อย่าบอกมาอย่าบ้านบ่มี
เมืองไอ้หนุ่ม
หมดหลายบ่นอเนี่ย
นั่นไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มระวังเบิ่งหมดเด้อหมดงามหลายหลายเด้
เบิ่งเด้นั่นน่ะ
เอามานางพาเพียบเรียบร้อย
เนาะ
มันมันล่า
หาเบิ่ง
เบิ่งหมด
มันล่าพี่น้อง
อ่า
แหม
เอ้ยมันล่า
เบิ่งเห็ดแต่ละคนนี่ของ
แม่น้องขวัญได้หอนเฮ็ดละโงก
แม่น้องขวัญเด้อครับมันอืมโอ้ยหมานได้มื้อนี้เนาะ
มาที่เราโงกสามดอกสี่ดอกเลย
ครับ
ญาตินงยุ่งนะจ๊ะ
นี่ เบิ่งของสาวจันแรม
ได้ผู้เราแกงหมอใหญ่ๆอยู่จ้ะ
อืมแกงได้หนึ่งได้โอ้หลายอย่างเฮ็ดได้หลายอย่างพี่น้องได้หลายอยู่เนาะ
จะสิหวานรวมรวมหวาน
อ่าฮะ ปวดพี่น้อง
เฮ็ดแรงจะสิหวานอยู่
มื้อนี้พากันเมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ
ครับโอ้ยหล่าแห้งพี่น้องมันนี่เฮ็ดกะหายากพี่น้องมันดินแห้ง
ครับ มื้ออื่นก็สิ
สิไปเฮ็ดหาเฮ็ดแนวใหม่บ่บนบ่
ชวนไอ้หนุ่มไปหาเฮ็ดแนวใหม่พี่น้องว่าสิ
แค่ยังละบ้าต้นมือเท่า
จ้ะ
พาลงพาไปเล่นน้ำ
หาเล่นน้ำบ่
<laughs> พาไปเล่นน้ำหาบักหอยครับ
หาหอยหาปูหาหอยหายัวกินน้ำน้ำเปลี่ยนบรรยากาศใหม่เนาะ
ครับอืม เนาะ ดอยแห้งก็สิลงน้ำแล้วพี่น้อง
เราแต่เราแต่สิพาไปเด้อพี่น้องมา
เนาะ เอามื้ออื่นจังสิไป พ้อกันหยุด
ถ้าว่ากันไม่มืออื่น
อืม
เออจังหวะกันเนาะจังหวะกันผิดไปทางไหนเนาะ
ไปไป เนาะ ครับ
ครับ
มื้อนี้ก็สิอัน คงสิได้จบก่อนนะพี่น้องมื้อนี้
ลังสิลำลาว
ไม่ กลัว
โอ้ยจังจังไดก็สิได้ลำลาก่อนละพี่น้องมื้อนี้
มาแล้วนะ
เนี่ย
เออ
มาแล้ว
ถ้าบ่ลำลานบ่แล้วตัวนี่หนุ่ม
เดี๋ยวหลังจะพอกันไหมเนาะ
อ่ะ ครับ
กินกับเที่ยงเอา
พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็คงสิลาก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ก็บ่แล้วดำลาจ้า
อืมบ่ได้ลำลาบ่ได้ดอก
บ่ได้ลำลานี่ว่าอยู่บ่ได้บ่จบคลิป
อืมบ่จบ <laughs>